สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเนื้อเพลงเตี่ย Jump ของ BLACKPINK นะครับ เนื้อหาที่เรามีก็คือตัวเนื้อร้องโดยตรงเลย เป้าหมายก็คือเออมาลองสำรวจพลังงานแล้วก็สารที่อยู่ในเพลงนี้กัน
ค่ะ
คือสัมผัสแรกเนี่ยรู้สึกเลยว่าพลังมันแรงมาก ความมั่นใจนี่แบบพุ่งออกมาเลย
ใช่ค่ะ เปิดมาก็เหมือนประกาศตัวตนชัดๆ เลยนะคะ ไม่ต้องอ้อมค้อมเลย
ใช่เลยครับ อย่างท่อน I'm not that easy to tame
อืม
หรือว่า bet you get it now rocked that didn't I
ค่ะค่ะ
แล้วก็ you know I walk yeah I talk it คือมันเหมือนตอกย้ำเลยว่า แบบฉันไม่ใช่ง่ายๆนะ และฉันทำได้อย่างที่พูดจริง
ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ มันไม่ใช่แค่แบบความมั่นใจเฉยๆ แต่มันคือการแสดงอำนาจในตัวเองเลยนะ การปฏิเสธที่จะถูกควบคุม
ๆอ่าฮะ
แล้วก็มีระบุชัดด้วยว่าใครคุมเกมตรงนี้ Don't get it twisted who's who
ใช่ใช่ มีการโต้กลับด้วย Think you're running that? Guess we gunning back.
ถูกต้องค่ะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยการหลุดจากกรอบ breaking out of this cage yeah คือประกาศอิสรภาพเต็มที่เลย
นอกจากเรื่องความมั่นใจส่วนตัวแล้วอีกอย่างที่เห็นชัดคือ พลังของความเป็นทีมเนาะความเป็นพี่น้องสาว
อืม ใช่เลยค่ะ
ๆ ท่อน I'm with all of my sisters got 'em going insane yeah
ค่ะ
แล้วก็มี my girls are on the way ด้วย
จริงด้วยค่ะ แล้วมันไม่ใช่แค่แบบอยู่ด้วยกันเฉยๆนะ แต่เหมือนรวมพลังกันทำภารกิจอะไรสักอย่างอยู่ You know we on a mission all gas no brakes yeah
ใช่เลยเลย เต็มที่ไม่มีเบรก
อันนี้มันก็เชื่อมโยงกับภาพจำของวงอยู่แล้วเนอะ BLACKPINK in your area
ครับ
แต่เพลงนี้รู้สึกว่ามันเข้มข้นขึ้นไปอีกขั้น เหมือนยกระดับการประกาศตัวตนนั้นเลย
มีอีกท่อนหนึ่งที่ผมว่า เออ มันน่าสนใจมากคือ All my tears turn to ice that's the sweetest escape
อ่าใช่ค่ะค่ะ ท่อนนี้มีความเอ่อเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ชัดเจน
ครับ มันรู้สึกถึงการเปลี่ยนผ่านยังไงไม่รู้
อาจจะตีความได้ว่าเป็นการเปลี่ยนความอ่อนแอ ความเจ็บปวด ให้กลายเป็นความแข็งแกร่งมั้งคะแบบน้ำตากลายเป็นน้ำแข็ง คือนิ่ง เยือกเย็นไม่หวั่นไหวแล้ว
อืมอืมแล้วคำว่า sweetest escape ล่ะครับ
คำว่า escape ตรงนี้อาจจะไม่ได้แปลว่าหนีปัญหานะคะ แต่อาจจะหมายถึงการหลุดพ้น
หลุดพ้น
ค่ะ หลุดพ้นจากสภาวะเดิมๆ ก้าวข้ามความอ่อนแอไปสู่จุดที่แข็งแกร่งกว่าเดิม แบบนั้นมากกว่าค่ะ
เข้าใจเลยครับ แล้วก็แน่นอนสิ่งที่เด่นสุดๆ ตลอดเพลงเลยก็คือพลังงาน แล้วก็การชวนให้กระโดดด้วยกัน
ใช่ค่ะคำว่าจำนี้มาตลอดเลย
ครับ ย้ำๆเลย แล้วก็มีท่อน so come up with me I'll take you high
ค่ะ ชวนกันขึ้นไปเลย
หรือ wanna see you bumping baby bouncing to the bass
ถูกต้องค่ะ มันเป็นพลังงานที่ส่งต่อได้จริง ๆ นะ เหมือนเป็นการเชิญชวนหรืออาจจะกึ่งกึ่งๆคำสั่งด้วยซ้ำให้มาร่วมสนุกด้วยกัน
อืม
แถมยังเติมความมั่นใจแบบตัวแม่เข้าไปอีก That prima donna spice up your life.
ใช่ใช่
แล้วก็โชว์ความโดดเด่น Watch me running up the place I'm already stunting คือพร้อมจะเป็นจุดสนใจมาก
งั้นพอจะสรุปได้ไหมครับว่า แกนหลักๆ ของเนื้อเพลงจำเนี่ย ก็คือการผสมกันของเออความมั่นใจส่วนตัวพลังของกลุ่มผู้หญิง
ๆ ค่ะ
ความสามารถในการก้าวข้ามความยากลำบาก และก็พลังงานที่ชวนให้คนอื่นเข้ามามีส่วนร่วม
อืม สรุปได้ดีเลยค่ะ
แล้วทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเรา เหมือนเป็นการประกาศจุดยืนที่แข็งแกร่งมากๆ แล้วก็พร้อมจะแชร์พลังงานนี้ให้คนอื่นด้วย
ถ้าให้มองภาพรวมนะคะ การจ้ำที่เป็นเหมือนหัวใจของเพลงเนี้ย มันอาจจะมีสองความหมายซ้อนกันอยู่ คือ หนึ่ง กระโดดเพื่อหลุดพ้น
หลุดพ้นจากข้อจำกัด
ใช่ค่ะ จากข้อจำกัดหรือสภาวะเดิมๆ อย่างที่เนื้อเพลงพูดถึงการเปลี่ยนน้ำตาเป็นน้ำแข็ง ความแข็งแกร่ง กับอีกความหมายคือการทะยานขึ้นไป
ทะยานขึ้นไปสู่จุดที่สูงกว่า
ประมาณนั้นค่ะ สู่ความสำเร็จหรือการแสดงออกที่เหนือกว่าเดิม คือเป็นการก้าวข้างแล้วก็ก้าวไปข้างหน้าพร้อม ๆ กันเลย
โห เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับ สุดท้ายนี้อาจจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามจากเนื้อเพลงที่เราอาจจะยังไม่ได้ลงรายละเอียดมากนักนะครับ
ค่ะ
คือท่อนที่ถามว่า Are you not entertained? I ain't got to explain it.
อืม ท่อนนั้นก็เด่นเหมือนกันค่ะ
ครับ มันเหมือนชวนให้เราคิดต่อนะครับ เรื่องของการแสดงออกความคาดหวังจากคนอื่น
ค่ะ
กับการยืนยันในสิ่งที่ตัวเองเป็น ซึ่งบางทีมันก็เอ่อไม่ต้องอธิบายอะไรให้ใครเข้าใจก็ได้
ใช่เลยค่ะ เหมือนกับว่านี่คือสิ่งที่ฉันเป็น สนุกหรือไม่สนุกก็แล้วแต่ แต่ฉันไม่จำเป็นต้องอธิบายตัวเองให้ใครฟังแล้วประมาณนั้นเลยค่ะ